บางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล เดนทัล เซ็นเตอร์ หรือ BIDC ศูนย์ทันตกรรมอันดับหนึ่งที่มีความทันสมัย การให้บริการครบวงจร โดยทีมงานคุณภาพและประสบการณ์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล บางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล เดนทัล เซ็นเตอร์ หรือ BIDC เป็นศูนย์ทันตกรรมที่มีขนาดใหญ่และทันสมัย ตั้งอยู่บนถนนรัชดาภิเษก มีพื้นที่ให้บริการ 4,800 ตารางเมตร นับเป็นคลินิกทันตกรรมที่มีขนาดใหญ่ และทันสมัยที่สุดในกรุงเทพมหานคร BIDC เป็นศูนย์ทันตกรรมชั้นนำของเมืองไทย ที่พร้อมให้บริการโดยมุ่งเน้นการสร้างรอยยิ้มที่สวยงาม ควบคู่ไปกับการให้บริการระดับสากล และมาตรฐานวิชาชีพ รวมถึงการดูแลเอาใจใส่ในทุกขั้นตอน เพื่อผู้มารับบริการจะเกิดความประทับใจสูงสุด การพัฒนาของ BIDC ยังไม่หยุดนิ่ง เพื่อเป้าหมายที่สำคัญในการเป็นผู้นำทางด้านทันตกรรมของเอเชีย ด้วยมาตรฐานการรักษาและการให้บริการในระดับสากล แก่ผู้ที่มารับการบริการ หนึ่งในนั้นคือ Building Beautiful Smile BIDC ได้ให้บริการทางทันตกรรม แก่ผู้รับบริการจากทั่วโลกมากกว่า 6,000 คนในแต่ละปี ทุกบริการที่ผู้ใช้บริการได้รับ เป็นบริการที่ได้มาตรฐานระดับสากล และเป็นบริการที่ดีที่สุดเพื่อสร้างรอยยิ้มที่สวยงามให้กับคุณ การให้บริการทางทันตกรรมด้วยมาตรฐานระดับสากล เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ BIDC มุ่งเน้นและปฏิบัติมาตลอด BIDC เลือกใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความสะดวกและความรวดเร็วให้กับทีมทันตแพทย์ในการรักษา ที่มุ่งเน้นถึงผลประโยชน์สูงสุด แก่ผู้เข้ารับบริการที่พึงจะได้รับ BIDC มีห้องตรวจรักษาที่พร้อมให้บริการแก่ผู้ป่วยมากกว่า 30 ห้อง และทีมทันตแพทย์มากกว่า 70 ท่าน รวมถึงผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจบการศึกษาและเป็นที่ยอมรับจากต่างประเทศ จากประสบการณ์การให้บริการของเราจะเห็นได้ว่า ผู้ที่เข้ามารับการบริการกับเราส่วนใหญ่เกิดความประทับใจและแนะนำให้เพื่อนๆหรือคนรู้จักเข้ามารับการบริการกับศูนย์ทันตกรรมของเราอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ BIDC เป็นศูนย์ทันตกรรมครบวงจรที่มีคลินิกทันตกรรม ห้องปฏิบัติการทางทันตกรรม โรงแรมบูติกขนาด 30 ห้อง ร้านอาหารนานาชาติ มุมกาแฟและเครื่องดื่ม และธนาคาร รวมอยู่ในสถานที่เดียวกัน ผู้ที่มารับการบริการจะได้รับการต้อนรับและลงทะเบียนในระบบคอมพิวเตอร์ ภายในพื้นที่ต้อนรับชั้น 1 ของอาคารค่ะ พื้นที่ชั้น 2 ประกอบด้วยห้องตรวจรักษาสำหรับงานทันตกรรมทั่วไปและทันตกรรมบูรณะค่ะ ห้องทันตกรรมชั้น 3 ให้บริการด้านศัลยกรรมช่องปาก การรักษาโรคปริทันต์ และงานด้านทันตกรรมตกแต่ง BIDC ได้ส่งมอบงานครอบฟัน สะพานฟัน และชิ้นงานตกแต่ง เคลือบผิวฟัน หรือวีเนียร์ มากกว่า 3,000 ชิ้นในแต่ละปี แก่ผู้ป่วยทั่วโลก ซึ่งคนเหล่านี้เดินทางมาด้วยความไว้วางใจให้ BIDC เป็นผู้ดูแลสร้างรอยยิ้มที่สดใสให้ บริเวณชั้น 4 เป็นพื้นที่ให้บริการทางทันตกรรมรากฟันเทียม การรักษารากฟัน และการจัดฟัน ภายในห้องทันตกรรมรากเทียม ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะทำการฝังรากเทียม ซึ่งทำจากวัสดุไทเทเนียม ทดแทนฟันที่ถูกถอนไป ซึ่ง BIDC ฝังรากฟันเทียมมากกว่า 600 ตัวในแต่ละปี ด้วยความสำเร็จจากการฝังรากฟันเทียมสูงสุดถึง 99% BIDC เป็นหนึ่งในศูนย์ทันตกรรมเพียงไม่กี่แห่งในกรุงเทพมหานคร ที่มีห้องปฏิบัติการทางทันตกรรม หรือห้องแลบทันตกรรมอยู่ในศูนย์ เพื่อความสะดวกในการให้บริการทางด้านทันตกรรมตกแต่ง และการควบคุมคุณภาพ รวมถึงการให้บริการที่รวดเร็วค่ะ BIDC เป็นศูนย์ฝึกอบรมทันตกรรมรากฟันเทียมอย่างเป็นทางการ ด้วยมีความพร้อมในการอบรมหลักสูตรนานาชาติ เช่น การอบรมหลักสูตรรากฟันเทียมร่วมกับ ITI ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ การอบรม Cercon Smart Ceramic Laboratory จากประเทศเยอรมนี และการอบรม Porcelain Veneer and Crown ประเทศญี่ปุ่น นอกเหนือจากการเป็นศูนย์ทันตกรรมครบวงจรแล้ว การดูแลเครื่องมือ ตั้งแต่การทำความสะอาดเครื่องมือ การจัดเก็บตามมาตรฐานสากล รวมถึงการตรวจสอบการทำปราศจากเชื้อระบบชีวภาพ ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับห้องผ่าตัด เพื่อความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้รับบริการ นอกจากนี้ โครงสร้างทั้งอาคารยังได้รับการออกแบบมาพร้อมกับระบบดูดกำลังสูงของเก้าอี้ทันตกรรม เพื่อช่วยป้องกันการฟุ้งกระจายในอากาศ ทั้งนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของสภาพแวดล้อมแก่ผู้มารับบริการเป็นหลัก เทคโนโลยีต่างๆ มีส่วนสำคัญมากในการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องแม่นยำ BIDC ได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมาย เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอล เครื่อง Cloudsis Medical Microscope กล้องจุลทรรศน์ที่ช่วยเพิ่มความสำเร็จในการรักษาให้กับการรักษารากฟันที่ซับซ้อน และระบบเลเซอร์ มาช่วยให้การดูแลรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น รวมถึงเครื่อง CT สแกน 3 มิติ เพื่อให้ได้รายละเอียดที่เที่ยงตรงและแม่นยำ BIDC ใช้เครื่องเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอลเพื่อช่วยลดปริมาณรังสีที่ผู้รับบริการจะได้รับมากถึง 80% เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องเอ็กซเรย์แบบเดิมที่ใช้กันทั่วไป หลังจากถ่ายภาพเอ็กซเรย์แล้ว ข้อมูลทางเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอลและ CT สแกนจะปรากฏที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ในห้องตรวจ และที่เก้าอี้ทันตกรรม ด้วยความละเอียดระดับสูง ซึ่งไม่ต้องใช้เวลารอฟิล์มเอ็กซเรย์แต่อย่างใด
ก่อนอื่นเราจะต้องมารู้จัก วีเนียร์กันก่อนนะคะ วีเนียร์ก็คือเคลือบฟันเทียม การทำวีเนียร์ก็คือการปรับเปลี่ยนพื้นผิวของฟันที่ไม่สวย อาจจะเนื่องมาจากสีไม่สวย หรือว่ามีพื้นผิวที่ไม่เรียบให้ดูสวยขึ้น โดยการที่เราทำเคลือบฟันเทียมเนี่ยมายึดติดกับผิวหน้าของฟัน โดยปกติแล้ววัสดุที่ใช้เนี่ยจะมีหลายชนิด อาจจะเป็นเรซินหรืออาจจะเป็นพอร์สเลนหรือที่เราเรียกว่าเซรามิกวีเนียร์นะคะ
อุปกรณ์ที่เราใช้ในการจัดฟันในผู้ใหญ่ปัจจุบันนะคะมีทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ แบบที่ 1 ทำด้วยโลหะนะคะก็คือแบบที่เราเห็นอย่างเช่นเหมือนที่ในเด็กวัยรุ่นที่ใส่กันโดยทั่วไปนะคะชนิดที่ 2 เป็นชนิดเซรามิกนะคะสีจะขาวกลมกลืนไปกับฟันธรรมชาติที่ข้างเคียงนะคะชนิดที่ 3 เป็นเครื่องมือจัดฟันด้านในนะคะชนิดนี้ก็จะทำด้วยโลหะนะคะเป็นเครื่องมือชิ้นเล็กๆติดเอาไว้ด้านในของฟันนะคะชนิดที่ 4 เป็นเครื่องมือแบบใสนะคะหรือที่เราเรียกกันว่า Invisalign นะคะอันนี้ก็จะเป็นถาดใสๆถอดเข้าถอดออกได้นะคะ
การปลูกรากฟันเทียมโดยทั่วไปก็แบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนฟันซี่ฟันที่หายไปนะครับ ประเภทแรกก็คือฟันหายไป 1 ซี่ เราก็ทำการฝังรากเทียม แล้วก็ทำฟันยึดติดแน่นครอบฟันเพียงแค่ 1 ซี่ ประเภทที่ 2 ก็คือฟันหายไปมากกว่า 1 ซี่ อาจจะเป็น 3 ซี่ เราก็ทำการฝังรากเทียม 2 ซี่ แล้วก็ทำฟันติดแน่น อาจจะเป็นสะพานฟัน 3 ซี่ติดกันบนรากเทียมนะครับ อย่างสุดท้ายก็คือฟันหายไปอาจจะเป็นทั้งปากหรือว่าทั้งกระดูกขากรรไกรเราก็ทำการฝังรากเทียมอาจจะเป็น 4 ถึง 8 รากเทียม แล้วก็ทำฟันปลอมจะเป็นชนิดติดแน่นหรือถอดได้ก็ได้
ตลอดระยะเวลา 5 ปี ความสำเร็จที่ได้รับการยอมรับของ BIDC ซึ่งพิสูจน์แล้วด้วยรางวัลอันทรงเกียรติต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรับรองระบบการจัดการคุณภาพ ISO 9001 ปี 2000 และ ISO 9001 ปี 2008 UKAS จาก Moody International รางวัลผู้ส่งออกสินค้าและบริการดีเด่น ถือเป็นรางวัลสูงสุดของรัฐบาลที่มอบให้แก่ผู้ส่งออก เพื่อแสดงถึงภาพลักษณ์ของคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าไทยในตลาดโลก ซึ่งศูนย์ทันตกรรมบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล เดนทัล เซ็นเตอร์ เป็นคลินิกทันตกรรมแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ในประเภท ผู้ให้บริการดีเด่น ธุรกิจบริการรักษาพยาบาล และรางวัลอันทรงเกียรติจากสถาบันต่างๆ อีกมากมาย การพัฒนาของ BIDC ยังไม่หยุดนิ่ง เพื่อเป้าหมายสำคัญในการเป็นผู้นำทางด้านบริการทางทันตกรรมในทวีปเอเชีย ด้วยมาตรฐานการรักษาและการให้บริการระดับสากลแก่ผู้เข้ารับบริการ